ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ออกนอกเมืองเช่นเคย วันนี้เราจะไปที่ตำบลคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรากันนะครับ เราจะไปริมน้ำ บางปะกงครับ เพื่อที่จะไปดูอุทยานพระพิฆเนศ ที่ตำบลคลองเขื่อนนะครับ ที่ เป็นพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีอยู่ที่นี่ฮะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่ครับ จากทางเข้าด้านหลังของพระพิฆเนศจะเป็นทุ่งนาและก็สวน พืชผักผลไม้นะครับ แล้วก็เป็นถนนหนทาง ส่วนด้านหน้าของพระพิฆเนศก็หันหน้าลงแม่น้ำบางปะกง ที่มีโป๊ะสีแดงๆอย่างสวยงามอย่างนี้แหละครับ ที่ผสมผสานกับวิว ของแม่น้ำบางปะกงได้อย่างลงตัว ในช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะครับ อยากจะชวนเพื่อนๆมา เที่ยวที่ตำบลคลองเขื่อนแห่งนี้นะครับ อุทยานพระพิฆเนศองค์ที่ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ส่วนด้านในสุดนะครับก็จะเป็นร้านกาแฟ นะครับ ที่ร้านกาแฟดีไซน์ได้อย่างลงตัวนะครับ สีสันสดใสนะครับ นี่คือด้านในสุดนะครับ จะมีกงจักรนะครับ นั่นแหละครับที่เราเห็นอยู่นั่นคือองค์พระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยครับ พอเดินเข้าไปนะครับก็จะมี ที่เป็นดอกไม้กราบไหว้บูชา นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของ องค์พระพิฆเนศนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ จะเป็นทางขึ้นทางซ้ายและขวา นะครับ ขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา ตรงกลางก็จะขึ้นได้นะครับ วันที่ผมมาถ่ายนะครับ ก็บรรยากาศดีมากๆ อากาศเย็นสบายครับ นี่เป็นช่วง บ่ายๆ อากาศยังสบายขนาดนี้นะครับ ส่วนพระพิฆเนศองค์ยืนที่นี้นะครับ มีการประกอบการสร้างไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่ามีการ ประกอบชิ้นส่วนทั้งหมด 854 ชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็นำมาประกอบเป็นองค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สูงที่สุดในโลกที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีพิธีบวงสรวงประกอบ ฤกษ์มงคลนะครับถึง32 ครั้งด้วยกัน นะครับ ว่ากันว่าในมือของพระพิฆเนศนะครับทั้ง4มือนั้นจะถือมะม่วงกล้วยอ้อยแล้วก็ขนุนนะครับ นั่นมีความหมายก็คือความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรนะครับ ด้านหลังก็ติดถนนด้านหน้าติดแม่น้ำบางปะกงเป็นอะไรที่ลงตัวอย่างยิ่งนะครับ ก็พอขอพรพระพิฆเนศเสร็จก็ต้องเดินวนขวา3รอบนะครับ นั่นเป็นการเดินวน3รอบและเป็นการกราบไหว้ที่ถูกต้องนะครับ ต้องบอกได้เลยครับว่ามองมุมไหนก็สวย เด่นสะดุดตาไปทุกมุมนะครับ ก็ทุกๆปีก็จะมีพิธี บูชาไฟของชาวอินเดียนะครับซึ่งเป็น พิธีดั้งเดิมของชาวอินเดียนั่นก็คือพิธีอารตีบูชาไฟ คำว่าอารตีก็หมายถึงว่าการขจัดความมืดมิดด้วย ไฟนะครับ ซึ่งเป็นพิธีที่หาดูได้ยาก ในบ้านเราในขณะนี้นะครับ ซึ่งพิธีอารตีบูชาไฟนั้นจะมี การทำพิธีวันใดเดือนไหนก็ต้องเข้ามาสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่ที่อุทยาน ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆเข้ามากราบไหว้มาดูความสวยงามมาดูพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในบ้านเรานะครับ ซึ่งเป็นเนื้อสำริดองค์ยืนที่สูงที่สุดมีการประกอบตั้ง 854 ชิ้นบูชากันถึง 32 ครั้งกว่าจะมาเป็นพระพิฆเนศ องค์ยืนที่สูงที่สุดและใหญ่ที่สุดในบ้านเราให้เห็นได้กันทุกวันนี้นะครับ อย่าลืมชวนเพื่อนๆกันมาดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม Subscribe กระดิ่งอยู่ข้างๆกดติดตามให้หน่อย สำหรับคลิปนี้ ไปกันเลยครับสวัสดีครับ